นิกกี้ณฉัตรถึงกับร้องลั่นหลังเปิดรถหรูเก๋ไก๋สไลเดอร์เจ้าตัวเผยหนุ่มคนนี้ซื้อมาให้ เป็นการเจอกันครั้งแรกของยูทูบเบอร์แถวหน้าเมื่อนิกกี้ณฉัตรมาเจอกับยูทูบเบอร์สาวคนดังเก๋ไก๋สไลเดอร์หรือเก๋ไก๋ณัฐิชาในรายการแชร์ปลาวาฬพูดคุยถึงเรื่องต่างๆจนกระทั่งหนุ่มนิกกี้เซอร์ไพรส์หนักเมื่อขออนุญาตเปิดรถหรูของสาวเก๋ไก๋แต่เพิ่งรู้ว่ารถคนนี้ได้มาฟรีเพราะมีคนซื้อให้ โดยนิกกี้บอกว่าเมื่อก่อนตั้งสี่ล้านแพงเนื้อเดี๋ยวนี้เหลือเท่าไรเซ็งไหมที่ตอนนี้ราคาตกด้านเก๋ไก๋ตอบว่า ไม่เซ็งค่ะเพราะว่าได้มาฟรีเก๋ไก๋เผยหนุ่มคนนี้ซื้อรถหรูมาเซอร์ไพรส์งานนี้ทำเอานิกกี้สงสัยใหญ่ทำไมถึงได้ฟรีเก๋ไก๋บอกว่าตอนนั้นที่มามันก็ขับคันนี้ปะขับเทสลามาปะก็คันนี้แหละเอาอันนี้ไปลงเดี๋ยวคนก็ตัดลงในติ๊กต็อกเต็มด้านนิกกี้ถามต่อว่านี่รถเหรอแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ปะยังรักปะเก๋ไก๋ตอบว่าไม่รักทำไมอะรักแบบเพื่อนอะได้ เก๋ไก๋ยืนยันว่าของคนนี้จริงนี่ไงตอนนี้เป็นของหนูแล้วขับมาเลยหนูต้องเป็นเจ้าของคันนี้ โดยปกติแล้วเอาตรงๆปากเขาไปซื้อมาเซอร์ไพรส์หนูแล้วก็ถ่ายคลิปในโทรศัพท์ไว้แต่ว่าไม่ได้เอาลงแต่ซื้อเป็นชื่อตอนนั้นไงพูดดีไหมเนี่ยพูดจริงเลยนะแล้วมันก็บอกว่าเก๋เขาซื้อรถมาให้หนูก็บอกหนูไม่อยากได้เราเหมือนไปพาดพิงคนอื่นเปล่าเนี่ยตอนนี้เป็นชื่อของหนูไงพี่ตัดออกได้ปะเนี่ยเดี๋ยวไปออกข่าว นิกกี้จึงบอกว่าพี่ก็ได้คอนเทนต์ของพี่แล้วไม่สนแล้วเปิดรถใหม่เก๋ไก๋ผู้ชายซื้อให้เก๋ไก๋ถึงกับลั่นเลยว่ารถใหม่อะไรล่ะเอารถขับไปรับใครต่อใครแล้วเพิ่งจะมาให้ถ้าพี่ลงแบบนี้มันจะดูเป็นแฟนเก่าขี้หึงขี้หวงนะ สุดท้ายนิกกี้จึงบอกว่าน่ารักดีเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆเขารักเราเราก็รักเขาน่ารักดีถ้าคนอื่นมองมันก็น่ารัก